วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวกระทะ EMC 7700 นะฮะในการทำทาโกยากิก็หน้าเตาก็จะเป็นอย่างนี้ ท่านใดที่ยังไม่มีก็ซื้อนะครับ แล้วก็ใส่ให้ทั่วๆนะฮะทั่วๆหลุมเขา หลังจากผ่านไปประมาณ 15 นาที เราก็จะได้ทาโกยากิแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Shimono Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการทำทาโกยากินะฮะจากเตาอเนกประสงค์ EMC 7700 นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมีกระทะมาให้ถึง 5 ฟังก์ชันนะครับ ทั้งกระทะหน้าแบน กระทะทำแพนเค้กแล้วก็เป็นกระทะทาโกยากิ กระทะต้ม กระทะย่าง แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตกระทะทาโกยากิครับผมก็ได้สูตรมาจากใน YouTube ช่องหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีเป็นแป้งกับไส้ ของทาโกะนะครับ ก็จะมีกระหล่ำปีหั่นฝอย ต้นหอม ซอสโชยุ แครอทหั่นเต๋า ไข่ไก่กุ้ง ปลาแซลมอน ปลาหมึก ปลาโอป่น สาหร่ายป่น ซอสโทคัตสึนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการการทำพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้แป้งมาแล้วเนี่ย ผมก็ผสมแป้งนะฮะตามสูตรที่เขาให้มาเลย วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวกระทะ EMC 7700 นะฮะในการทำทาโกยากิโดยใช้เตา ทาโกยากินะฮะก็หน้าเตาก็จะเป็นอย่างนี้ ท่านใดที่ยังไม่มีก็ซื้อนะครับ มาวางใส่ ชื่อ พอใส่เข้าไปเสร็จเราก็ วอร์มเตาฮะโดยตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเลยเขาปรับไฟได้3ระดับ ต่ำกลางและก็สูง ผมก็ใส่น้ำมันพืช วอร์มนะฮะ ทาโกะเนี่ยมันต้องใส่น้ำมันพืชเยอะๆหน่อย อันนี้ผมก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็ มาทำผิดพลาดประการใดให้อภัยด้วยนะ แล้วก็ปิด หลังจากเราวอร์มเตานะฮะจนได้อุณหภูมิของเขาแล้วแหละสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือว่ามี เหมือนมันระอุขึ้นมาเหมือนมีควันมันระอุขึ้นมานิดนึงโดยตัวเครื่องของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกปลาแซลมอนกุ้งเนี่ยเราต้องไปลวกก่อนที่จะเอามาทำเป็นไส้นะครับ ผมก็นี่เลย ได้เจ้าตัวแป้งแล้ว ชึบ ขออนุญาตเทใส่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ให้ทั่วๆนะฮะทั่วๆหลุมเขา ต่อมาก็เป็นผัก นอกจากตัวแป้งตัวนี้เนี่ยสามารถทำตัวทาโกยากิได้แล้วฮะก็ยังสามารถทำเป็นโอโคโนมิยากิได้นะครับก็เขาจะเป็นแป้งตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็ ปิดก่อน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเติมไส้นะครับ ไส้ปลาหมึก คือข้อดีของการทำกินที่บ้านเนี่ยเราสามารถใส่ไส้อะไรเข้าไปก็ได้บางท่านชอบแบบว่าเอ้ยพี่ชอบเป็นไส้ปลานิลได้ไหมก็ใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาก็เป็นไส้กุ้ง ผมกับทีมงานเมื่อกี้นี้ก็ได้ช่วยกันพลิกเนี่ย <laughs> ก็ได้แล้วนะครับสำหรับการ ใส่ไส้แล้วก็ห่อก็คือว่าปล่อยทิ้งไว้นะฮะ10 นาทีพอมันแป้งมันเซ็ตอย่างเงี้ยเนี่ยแป้งเซ็ตลักษณะอย่างเงี้ยเราก็ทำการห่อให้มันเป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้นะครับ ชื่ออย่างนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเติมแป้งเข้าไปในส่วนที่เขาจะเหลือเป็นช่องเหลืออยู่นะครับ แล้วก็เติมแป้งนะฮะหยอดให้มันเป็นกลมๆ เติมเข้าไปเลย นี่ครั้งแรกนะฮะครั้งแรกของผมนะฮะ นี่เห็นไหมเตาของเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นเชฟมืออาชีพเราก็สามารถทำอาหารได้แล้วนะครับ โอเค ชื่อ
ไงฮะ
หลังจากผ่านไปประมาณ15 นาทีเราก็จะได้ทาโกยากิแล้วเป็นไง นี่เลยฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ ผมขออนุญาตใช้สกู๊ปไอติมตักนะ ท่านใดที่ มีอยู่บ้านนะครับก็สามารถทำเป็นกิจกรรมสันทนาการในครอบครัวได้นะโอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะมาก โอเค นะฮะแล้วก็ ผมก็จะทำเป็น น้ำราดนะฮะ ชื่อ แล้วก็ ราด ซอสโทคัตสึ แล้วก็ ปลาป่นหรือปลาดาชิ สาหร่ายนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทาโกยากิของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูนะมันจะร้อนหน่อย ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้อร่อยเลยครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวกระทะนะฮะทำทาโกยากิสำหรับท่านใดนะฮะสนใจกระทะอเนกประสงค์ EMC 7700 ก็สามารถทักไลน์ทักในเพจก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Shimono ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนส่วนรอบหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวอะไรก็ขอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ